สีนี้คือแบบฉันคือนางเอกคนนึงฉันคือซินโดเรลล่าต้องปรับเสียงนิดนึงฉันคือซินโดเรลล่าค่ะ นี่โธหน้าฉันหวานมากเลยสีอิฐ ชอบทุกสีเลยนะขอหวาน1วินะคะ ปัง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแต่ละแต่แต่สไตล์ชมวันนี้นะคะมาเจอชมหน้าเต็มแบบนี้แต่ไม่มี lipstick เลยปากซีดมากมันคงไม่พ้นวิดีโอรีวิว lipstick ใช่ไหมเข้าเรื่องเลยนะคะ แล้ว lipstick ที่ชมอยากจะมาอวยยศวันนี้ก็คือติ๊ง Cocolab Beauty นะคะทุกคนเป็นแบรนด์น้องใหม่น้องใหม่แบบใหม่สุดๆเลยก็คือว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาทำออกมา4สีด้วยกันนะคะทุกคนแล้วเขาก็ส่งตัวทดลองเนี่ยมาให้ชมตอนนี้ชมก็ได้ทดลองใช้ไปแล้วทั้งหมด4สีด้วยกันก็มันปังมากชอบมากก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ต้องอวยยศน้องนิดนึงซึ่งคลิปนี้ชมอ่ะแค่อยากจะมาสวอตสีให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็อยากจะมาลองทาให้ดูด้วยว่าสีน้องมันปังจริงๆเริ่มเลยสีแรกนะคะเป็นเบอร์04เป็นสีกะปิทุกคนเดี๋ยวชมจะสวอตกับแขนให้ดูก่อน สีน้องจะอยู่ประมาณนี้เลยเห็นไหมเอ่ย แต่มาลองกับปากตัวเนี้ยทุกคนมันเป็นลิป กึ่งเนื้อครีมกึ่ง matte ชมอยากจะแนะนำว่าเราควรที่จะแบบว่าลงลิปมันหรือว่า balm ลงไปก่อนให้แบบปากมีความชุ่มชื่นนิดๆอ่ะชมก็จะลงเป็นตัว balm จะลงเป็นตัวลาเนสลงไปนะคะแบบ tap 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 ให้แบบว่า ปากมันมีความชุ่มชื่นนิดนึง ก็จะลงแบบปาดได้เลย สีนี้คือแซ่บนะเอาจริงๆความจริงอะตอนแรกที่ชมเห็นสีแรกๆเลยนะชมคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบอุ้ยหวานๆผู้ดีนิดนึงอะไรแบบนี้แต่ว่าพอทาลงไปคือกลายเป็นแบบว่านี่เราแต่งหน้าอ่อนๆใช่ไหมแต่ว่าพอเราทาไปมันจะดูแบบ แซ่บนะฉันก็แบบแซ่บอยู่สวยไหมคะ มาค่ะทุกคนสีต่อไปนะคะเป็นสีเบอร์07นะคะเป็นสีชมพูอมม่วงเดี๋ยวชมจะสวอตให้ดูก่อนสีแบบ คุณนายไม่ไหว เห็นไหม ปาดละเด้อ เป็นยังไงคะสีกลีบดอกบัว เมื่อกี้ว่าแซบแล้วนะสีนี้คือ <laughs> แซบไม่ไหว จ่วยปะล่ะแต่งหน้าแบบว่าเฉียวๆแซบๆเลยนะก็เหมาะนะสีเนี้ย สวยปะ สีต่อไปนะคะเป็นสีเบอร์15ข้างกล่องเขาเขียนว่าน้ำตาลเข้มอมส้มแต่ชมจะเรียกสีนี้ว่าสีนูดเพราะว่ามันดูแบบนูดสุดเดี๋ยวจะเอาให้ดู ทุกคนดูดิความชัดของสีแบบมันแน่นจริงนะทุกคนในเรื่องของความติดทนนี่ก็คือแบบประมาณนึงอ่ะอาจจะไม่ได้แบบโห 8-9 ชั่วโมงแต่ว่า 5-6 ชั่วโมงนี่ไหวอยู่มา อือหือ ทุกคนมันลูกคุณไม่ไหวจริงๆทาแล้วรู้สึกเหมือนประมาณว่าเป็นผู้ดีอ่ะ เหมือนมีเงินในบัญชีสักประมาณแบบพันล้านประมาณนั้นเลยนะ เดินไปไหนก็แบบหน้าเชิดๆอ่ะ หน้าเชิดๆแบบ เชิดๆอ่ะ เข้าใจไหมทุกคน และสีนี้นะ เดี๋ยวยังไม่จบสีนี้ สีนี้เบอร์ 15 ใช่ไหม เอาเบอร์ 07 เบอร์ที่แล้ว เบอร์นี้นะ 07 เอามาแท็บอยู่ด้านในริมฝีปากนะทุกคน ลูกคุณเกิน นี่ขึ้นแถบข้างในอย่างนี้ ทุกคน จึงปะล่ะ ทุกมันสวย มันจ่วย มันจ่วยจริงๆ เอาจริงๆ มันเกิดการแบบทำงานร่วมกัน เขาเรียกงานสามัคคีนะคะทุกคน มาต่อทุกคน สีสุดท้ายแล้วเป็นสีเบอร์ 16 นะคะ สีน้ำตาลอมส้ม เดี๋ยวสวัสดสีน้องเนื้อแน่นไม่ไหว มา ลง สีนี้คือแบบ ฉันคือนางเอกคนนึง ฉันคือซินโดเรลล่า ต้องปรับเสียงนิดนึง ฉันคือซินโดเรลล่าค่ะ นี่โธ่หน้าฉันหวานมากเลย สีอิฐ ชอบทุกสีเลยนะ ขอหวาน1วินะคะ ปัง ก็นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ อยากจะฝาก lipstick แบรนด์ Cocolab Beauty นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย เพราะว่าชมลองแล้วแบบมันดีมันจึ้งจริงๆ ชอบในคุณภาพแล้วก็เม็ดสีของเขาที่มันแน่น สีสวย และเจ้าของแบรนด์นะคะ เขาฝากมาบอกว่าเขาตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้แบบตั้งใจมากๆ กว่าจะออกมาเป็น lipstick ตัวนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานมากๆนะคะ เกือบ1ปีเต็ม และที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่มีการทดลองในสัตว์ ซึ่งตัวชมเองก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ไทย หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ไม่มีการทดลองในสัตว์ เป็นอะไรที่ดีงามมากๆ เราสนับสนุนเต็มที่ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีการทดลองในสัตว์ด้วยเช่นกันนะคะทุกคน ส่วนในเรื่องราคาของ lipstick นะคะทุกคน 1 แท่งเพียง 179 บาทเท่านั้น ราคาดีงามไม่ไหว และทางร้านนะคะเขาอาจจะมีการจัดโปรโมชั่นเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าใครสนใจ อยากจะสั่งซื้อ อยากจะเป็นตัวแทน หรือว่าอยากจะสอบถามโปรโมชั่นอะไรนะคะ ก็ถามใต้โพสต์ได้เลย หรือว่าจะไปคลิกลิงก์ของร้านนะคะ ด้านบนโพสต์ได้เลย เดี๋ยวชมจะแปะไว้ให้นะคะ ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ชมก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย